Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say never. It doesn't have to be grand. You can keep it till the end. Keep it till the end. You can keep it till the end. And I will stay. Keep it till the end.
โอเคโอเคสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเอ่อคิมินะแคสเกมซิ่งนะครับ วันนี้จะก็อยู่กับคุณทากาสุตาต้า <laughs> ดูลิ้นมัน
กูเปลี่ยนกูไปกูเปลี่ยนชื่อแล้วเว้ย
อ้าวเหรอทาคากาสุเอออะไรอะเปลี่ยนชื่อเป็นเป็นอะไรอะฟินิกอะ
เออ
ดูลิ้นมัน <laughs> แค่นี้แหละฮะวันนี้ก็เอ่อพวกเราก็เนี่ยจะมา cast ด่านใหม่นะรีวิวด่านใหม่นะของ X-Shot ไทยแล้วนี่เองนะด่านโหมดซ่อนหานะเหมือนกับเออ
ออกมานานแล้วนี่
ก็มันออกมานานเราเพิ่งถ่ายเข้าใจอะนายนายเราเพิ่งถ่ายอะเออเข้าใจอะ
อ๋อ
เออ นาย ปกติมันไม่มีไมค์หรอกครับช่องมันนะไม่มีไมค์
ไม่มีไมค์เว้ยคนยากจน
เอาละครับแล้วก็ไปดูกันในด่านกันเลยนะครับ ไปชมกันเลย อ่าครับณจุดๆนี้นะครับก็คุณทากาสุนะได้เป็นเก้าอี้ไปแล้วมันบอก <laughs> พระรามใครวะ มา
พระรามไง
ปลาเราหา รู้สึกว่ากระตุกมากเลยภาพโอ้คอมเอ้ยคอม คอมกู จะบ้าตาย เออกระตุก
ต้าคุณถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ถ่ายอยู่ดิ
อ้าวเหรอ ต้ากูเจอที่ซ่อนเนียนๆเว้ย
ตรงไหนวะ
หากูไม่เจอแน่นอน
ไม่อะไรจะมั่นใจขนาดนั้น เขาเรียกว่าไม่ลองไม่รู้หรอก
เจอที่ซ่อนเนียนมากเลยเว้ย
ไหนวะ เห็นแตงโมไม่ได้
เฮ้ยปล่อยลงไปตัวแล้ว
เห็นแตงโมวิ่งได้เว้ย ไม่เป็นไรหลังจากที่เราเห็นแตงโม
อยู่ใต้ร่มผ้าเว้ย
ลมพาไหนวะ ดูมันเลย กระตุกเลย ดูนะ
这是我的
อะไรของมันวะ
ตานนท์พาเว้ย
เฮ้ยหาเว้ยหาที่แอบเว้ย
十、九、
หาที่แอบไหนดิแอบไหนดิ
八、七、六、
เฮ้ย
เป็นตัวอะไรมึงอะ
五、
ไม่บอก
四、三、二、一，开始。
ไอ้สวยเก้าที่มัน
นายนายเป็นไรอ่ะ นายเป็นคนนี่นะ
มันไม่มีเป้าให้กูยิง มันเป็นปืนที่รันทดมากเลย เท่าที่กูเคยเจอมา
เฮ้ยเฮ้ยถุงล่องหนวิ่งไปแล้วเว้ย
นั่นนี่
เอาละครับตอนนี้
不错的地方。
อ่านะจุดจุดนี้นะ จุดจุดนี้
เป็นตัวอะไร
ไอ้ตายแล้ว อะไรของมันวะ ตายง่ายเจอ เอ้า
天猫队
อะไรวะตายแล้วอะไรของมันวะ
胜利！
เอาละตอนนี้ผมเนี่ยกลายเป็นผู้ล่าแทนนะเป็นผู้ล่าแทนตัวแอบ ไม่มีแคนเลยเหรอวะก็มีสองคนในห้องงั้นก็โหลกกับผมนะ
十、九、八、七、
<coughs>
六、五、
ไกลละ
四、
เป็นผู้ล่าแล้วเว้ย
三、
<laughs>
二、一，
จะฆ่ามัน
开始。
จะฆ่ามึง
ตา แลกพกกันเปล่า
อะไร ฮะ
แลกพกกันเปล่า
พวกนายมันไม่มีประสิทธิภาพเว้ยเราไม่แลกเว้ย
มันพกมันทดมากเลยยิงใครเขาไม่โดนเนี่ย
จุดจุดนี้นะ ก็พวกมันกากไงไปเอามาทำไมอ่ะ
ไม่มีใครบอกเลยไม่มีเป้าอ่ะ เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
กูเหมือนเจอแตงโมอ่ะ
เจอเลย
แตงโม กูเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง
ฮาต้า
天猫队
เอ้า
胜利！
อะไรวะ จบเลยอ่ะ
我没有理由不赢，对吧？
จุดนี้นะครับผมก็เออ
ปลาอยู่ไหน
<laughs> กระโตก
ไหน
หลังจากที่ผมกับคุณ finixt นะก็ได้เป็นแตงโมอะแล้วคุณ finixt ก็เป็นอะไรวะ
九、
เฮ้ยเฮ้ยแตง
เป็นต้นไม้เว้ยเฮ้ยเชี่ย
แตงโม
七、
ติด
เฮ้ยเฮ้ย
六、
เฮ้ยเฮ้ย
五、
เฮ้ย
四、
เฮ้ย
三、
แอบไหนดีวะ
一，开始。
ปลา
อะไร
ดูด้วย
อะไร อย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อ่า อืม
กูไปก็ได้
ไปอย่าไปอยู่งั้นแล้วดีไปไหนวะเดี๋ยวก็ตายอ่ะ
我是有听的宠儿。
เฮ้ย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 อย่ายิงเลยเว้ยมึงไอ้ไปแล้ว ระวังนะ อาต้ามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
โอ้ shit
怎么会是这
ตายแล้ว โอ้
เลือดแม่งเยอะว่ะ
ย เฮ้ยแม่งวิ่งผ่าน
完了，俺被打漏了。
天猫队胜利！
อะไรเว้ยตายยกแมป อ่าเป็นฝ่ายล่าอีกแล้ว
บ้ามึงใช้พกอะไร
ก็พกที่มันแจกให้ฟรีหนึ่งแหละนะครับ
十、九、
ก็ท่านผู้ชมครับ
七、
อย่าไปอะไรกับของของผมเลยนะของผมมันน้อยเพราะเพิ่งกลับมาเล่นใหม่
六、五、四、三、二、
เลิกจะเป็นได้ เราเลิกเล่น
一，
X-shot ปี
开始。
กี่เดือนแล้วนะ
มั้ง
เป็นเป็นเป็นเดือนนี่เป็นเดือนนี่จะจะครึ่งครึ่งปีเลยมั้ง ผมเลิกเล่นไปอ่ะ
เป็นปีแล้ว
เลิกเล่นไปแบบครึ่งปีเลยแบบฝีมือก็ตกไปเลยอ่ะ กูเห็นแจกันวิ่งได้ ไอ้เราหันเราหน อาตา
<laughs> อ๋อ
เมื่อกี้ก็เห็นแจกันล่องหนได้ มันไปไหนแล้ววะ
โอ้
ไปเนียไหน ไม่หามันก็ได้ โอ้ย อะ เฮ้ยแจกันวิ่งได้ มันล่องหนอีกแล้ว เอออ่าในสุดก็คิวแล้ว สงสัยว่า
เหลือใครวะ
ไม่ใช่เหรอวะ เหลือไอ้เนี่ยไอ้พัดไอ้พัดซ่า ไอ้ที่มันกิน้ได้อะ
โอ เออ
พัดซ่าเออ เดี๋ยวนะ ตึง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 หายหาไม่เจอ แอบเนียนจังวะ แตงโมมีสี่ลูก
มึงกากกันดิ
ตรงนี้ก็มีประมาณนี้อยู่แล้วถูกต้องแล้ว ไอ้นั่นไปมันไปเนียนไหนวะต้า หาเร็วด่วนด่วนด่วน
จะรู้ไหมเนี่ย
เหลือหนึ่งนาทีเวลาทุกทุกวิมีค่าเว้ย เราควรไล่ฆ่า
จบที่แท้จริง เฮ้ย
ไอเนียนนั่นมันอยู่ไหนวะ
โอ้ โอ้
โอ้ ใกล้ตายแล้วเลือดเหลือห้าห้า
ป้ากลัวมันจะตาย
เออท่านผู้ชมครับโหมดเนี่ยผมเต้นได้นะ แต่เลือดมันไม่เพิ่มจะให้มาทำไมวะ เราควรจะไปสังเกตที่ไหนดีอ่ะเพื่อน โอ้ย
โอ้
กระตุกเลย
กูจะตายแล้ว
จะตาย อย่าเพิ่งคิดสั้น ออกเกม เอ้า ออกเกมไหมอ่ะ โห
就位，出发。
เอาต้ามึงออกมาไหนเนี่ย
มาแล้ว ฮะ
มึงออกมาไหนไอ้ต้า
ไม่ได้ออก
十、九、
อ๋อ
ไอ้นั่นมันออกเว้ย
八、七、六、五、
ต้า
四、三、
อะไร
二、一，
มึงเป็นตัวอะไรอ่ะ
开始。
เป็นสิ่งที่มันใหญ่ๆอ่ะ มาผิดทาง มาผิดทาง เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ shit
มาผิดทางมาเมื่อกี้ เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วเว้ย เนียนหน่อย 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 เนียนหน่อย
กูเห็นมึงแล้ว
ไหนๆก็มาผิดทาง เนียนหน่อย เนียนหน่อย วิ่งมาฐานเกิดมัน เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยต้า
อะไร
กดดูแผนที่ใหญ่ทำไงวะ
ไปที่ใหญ่อะลืมไปแล้วอะ ไปดูที่อันนั้นอะการจัดการมั้ง
离胜利不远了，
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
哈哈哈哈！
พอง อืมจุดจุดนี้เราจะเคลื่อนตัวภายในประมาณเหลือประมาณสักเหลือประมาณห้าสิบวิผมจะเคลื่อนตัวนะ เพราะอยู่ไปก็ไม่ได้อะไร ถ้ารอดนะ
ต้ามึงไม่เนียนเลย
不错的地方。
ฮะ
กองมึงสูงกว่าด้วย
ไหน อุ๊ย ของเบี้ยว
มึงจะ มึงจะบิดตัวทำไม
ไม่รู้ เป็นไงล่ะ ของคนละสีกันนะ เป็นไงล่ะ เนียนนะดิ
ผิดข้างแล้วเว้ยต้าผิดข้างแล้วเว้ย
难道只能这样躲着吗？
เอ๊ะคนละด้านกันเลย
เนียน เนียน มันไปไหนวะ
ไม่มีใครมาเลยเว้ย
เนียนว่ะนะถ้าจะชนะว่ะรอบเนี้ย
อาจจะวิ่งมาเจอมันก็ได้
你们不行。
จะวิ่งทำไมวะต้า
เฮ้ยมันไปไปไหนวะแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย นายเราจะรอดปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายแล้ว
七，天猫队
เก่งห้าวินาที
胜利。
หายยังหายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
十、九、八、七、六、五、四、
ทำไรอ่ะ
三、二、
ฮะ
一，
โอ้วันนี้เราเป็นตอนตอนตอนนี้เราเป็นผู้หาใช่ป่ะผู้ล่าใช่ไหมเออผู้ล่า
开始。
ทำไมมีสองคนเองวะ
<coughs> มีสองคนก็ดีแล้ว ดีกว่ามีหลายคนหลายตัว
โอ้ shit
นายคิดว่าพวกมันไป
ต้ากูว่ากูเจอแล้วว่ะ
ตรงไหนอะไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ปะวะ
ไม่ใช่อย่ายิง ไม่เชื่อลองยิงดูดิ
มึงก็ดูก่อนดิ
โดนบ่อยแล้ว นายคิดว่าตรงนี้เก้าอี้มันเกินเปล่านาย
ไหนต้ากูเห็นแล้ว
ไหนอะ
อยู่บนหลังกูอยู่บนหัวมึงอะ
ไปแล้ว แม่เล่นต้องถ้าเล่นสนุกมันต้องไม่บากันดิ
ไม่ได้บาร์มันขึ้นได้
ไม่มันไม่มันขึ้นได้ก็ไม่ต้องขึ้น เฮ้ยนับพี่ตรงนี้มันปกติมีกันวะ
กูยังขึ้นได้เลย ฮะ
ตึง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  แล้วเมื่อกี้เห็นอะไรสว่างสว่างตรงนี้เนาะ นายคิดว่ามันแอบไหนอะนาย
จะรู้ไหมเนี่ย จะฆ่าตัวตาย
แตงโมตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีห้าลูกปะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้ก็มีอีกลูกหนึ่งก็เป็นหก เนาะเก้าอี้นี่ก็มีเรียงสอง ไม่ใช่ หรือวะ เราก็จะวิ่งหาอย่างถูกต้องทุกวิธี ไอ้กล่องนี่น่าสงสัยว่ะ
โอ้
ไปยิงทำไมอันนั้น
ต้าเนี่ยวะเจอแล้วโอ้ โอ้ชิต
เฮ้ย
天猫队
มันอยู่ไหนวะตรงนั้นเหรอ
เออ
เฮ้ยจำไม่ได้เนี่ย เฮ้ยตาตา
เฮ้ยต้า
เก้าอี้เก้าอี้
นี่แล้วเว้ย
ว้าวบินได้
ต้าอยู่กูดิอยู่กูดิ
ตรงไหนตรงไหน
九、八、
เก้าอี้อ่ะที่เดิมอ่ะ
七、
ไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ
五、
เฮ้ยมันเนียนนะเว้ย
四、
เนียนตรงไหน
二、
เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
一，开始。
ไม่เคยเห็นหรอก เนี่ยจะตายเก้าอี้อ่ะ เดี๋ยวเป็นเก้าอี้ต้องซุ่มเดี๋ยว ซุ่มซุ่ม
ต้ามันอยู่ไหนเนี่ย
เห็นชื่อไหมล่ะ ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่เว้ย เดี๋ยว
เฮ้ยต้ามีคนเดินมาหน้ากูแล้วเว้ย
มาแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วมาแล้วมีคนมาแล้วก็ต้องเดินไปเว้ย
มันยังไม่ทำอะไรกูเลย โอ้ชิต
ตายแล้วตายแล้วไหนบอกเนียน นี่เนียนเองเหรอเนี่ย
เนี่ยเออ
มันเห็น
天猫队胜利！
วิ่ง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 มาแอบพอดีเลยกำลังเนียนเลยไม่เห็น
十、九、
รู้สึกว่าเล่นรอบนี้เนี่ย
七、六、
แม่งไม่มีทางชนะเหรอวะ
五、三、二、
ไอทีมหนูแดงอ่ะ
一，开始。
ตึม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  ไหนดูซิ
ดุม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 
คนละเรื่อง ข้ารู้ข้าเห็น
ไม่เห็นอะไร
เห็นเห็นสิ่งที่มันไม่ใช่อันนั้นเนี่ย
เห็นสิ่งปฏิกูลเล็กๆ
ไอ้เนียนแนวนี้ปะวะ มันมีใครเนียนไหม
อย่าให้กูรู้นะ จะไปตัดนั่นของมันผูกประทัดแล้วผูกหางมัน แล้วจุดประทัดซะ
ใช่ อ๋อแล้วจุดนี้นะ <coughs> ก็ยังมีอะไรไม่ผิด คนน้อยมัน มันหายากอ่ะ แต่แบบมันแอบได้เนียนดีนะเว้ยคนน้อย อืม อ้าวต้ามอยู่ไหนเจอไหนอ่ะ
เจอตรงหน้ากูเลย
มันกระดิกเองอ่ะ
เปล่า กูลองยิงดูเฉย
หรอ อยู่ไหนวะ หาไม่ค่อยเจอเลย เนียนมาวะ เดี๋ยวต้องลองยิงดูละ ไอ้นั่นไม่ใช่ดิ มันมีอยู่แล้ว แล้วมันอยู่ไหนวะ เออ ไอเนียนนั่นมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ฮะ ฮะ What อะไรเกิดอะไรขึ้น What
十、
มึงบอกมันกล่องวิ่งได้ไหมต้า
ฮะ
九、八、七、六、
ปาระเบิดเลยปาระเบิด
五，
ไม่
地鼠队胜利！
ไอ้เชี่ย
เอ้า ไอ้ข้างหลังน่ะเหรอ
祝你开心的胜一场吧！
เออท่านผู้ชมครับเล่นด่านนี้ไปเนี่ยได้ภาษาจีนไปในตัวเลยนะครับ
เฮ้ยต้าต้ากลับมาต้ากลับมาก่อนต้ากลับมาก่อน
ไหนไหนไหนทำไม
十、九、
เก็บของแป๊บ
ไปเก็บกล่องก่อนเก็บกล่อง
七、
ไอ้เหี้ย
五、四、三、二、
กลับมาก่อนต้า
一，
กองกองกองอ่า
开始。
แค่ได้กล่องก็พอใจ เดี๋ยวเดี๋ยวซุกซุกซุก ไม่ พวกตาดี จะไปฆ่าพ่อมึง แนบกันเนียน อ้าวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด เฮ้ยมีคนมาแล้วเว้ย มีคนมาเว้ย มีคนมามีคนมา
โคตรโหดเลยอ่ะ
หลบแบบดิจิทัลหลบแบบดิจิตอลนั่นเอง มามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วเว้ยมีคนมาแล้วเว้ย โคตรฮาเลย
เดี๋ยวนี้พอใหม่แล้วไว้ต้า
โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากนี้เราเล่นจบก็ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เออผมและคุณทากาสุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ นะ
ฟินิกฟินิก
ฟินิกเหรอ โอ้ยคือเริ่มฟินิกนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ